กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมพันตำรวจเอกยุทธกร วงเวียนสมาชิกวุฒิสภา กับผมขออภิปราย งบประมาณรายจ่ายประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาตรา ยี่สิบเจ็ด สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของท่านนายกรัฐมนตรี ครับ เจ้าที่ขอสไลด์แผ่นที่หนึ่งนะครับ ตามภาพฉายนะครับข้อมูลที่ผมเอามาจาก ที่ทาง คณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณางบประมาณของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรส่งมาให้ งบประมาณที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งไว้ สามหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ล้าน สามหมื่น หนึ่งพันสามร้อย ล้านสามร้อยบาทครับซึ่ง มีการปรับลด ตามภาพฉาย อาจจะอาจจะเล็กไปหน่อยนะครับ ซึ่ง ถ้าท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้ถือเล่มสามวงเล็บหนึ่งรายการปรับลดที่ สมาชิกสภาผู้แทนส่งมาให้ก็อาจจะดูไปด้วยไปด้วยได้ครับ ตามแผนงานพื้นฐานด้านความมั่นคง ในการปรับลด รายการที่ตั้งไว้ เจ็ดพัน ล้านเศษปรับลดไปสองล้านก็ถือว่าไม่มากครับ ครับผลผลิตโครงการ รักษาความเรียบร้อย ภายในประเทศด้านสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตั้งไว้ สามพัน ล้านเศษ ปรับลดไปพันล้านไปไปล้านเศษๆครับ และแผนงานยุทธศาสตร์ด้านรักษาความสงบภายในประเทศ ตั้งไว้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้าน เศษก็ปรับลดไปห้าสิบสองล้านก็ถือว่าไม่มากครับ ขอสไลด์ถัดไปเลยครับ ที่น่าสังเกตมีสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งงบประมาณไว้ซื้ออาวุธ ซึ่ง ผมเห็นว่าปัจจุบันนี้คนร้ายใช้อาวุธที่ทันสมัย ถ้า ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไม่มีอาวุธที่ทันสมัยต่อสู้ก็คงจะ ไม่เกิดความปลอดภัยให้กับเจ้าที่ตำรวจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาอาชญากรรมทุกวันนี้ ทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้น แต่เท่าที่สังเกตก็มีการปรับลดไม่ไม่ไม่มากครับ ครับ ครับ และที่น่าสังเกตมีโครงการพัฒนาการสืบสวนสมัยใหม่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อันนี้ กับผมขอนำเรียน ผ่านประธานท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีซึ่งมานั่งรับฟังอยู่แล้ว ขอตั้งเป็นข้อสังเกตว่าโครงการนี้น่าสนับสนุนเพราะทุกวันนี้การจับคนร้ายจับทางอากาศ เพราะว่า อาชญากร สมัยใหม่เนี่ยถ้าไม่มีวงจรปิด ไม่มีนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ทันสมัยใหม่เนี่ยทางเจ้าที่ตำรวจก็คง ตามติดตามจับตัวคนร้ายไม่ทัน รายการ ปรับลดก็ถือถือว่าไม่มากครับก็เห็นเห็นว่าถ้าในปีงบประมาณในปีถัดไปถ้ามีการตั้งมาอีกก็ขอรับการสนับสนุนครับ แผนงานยุทธศาสตร์รักษาความสงบภายในประเทศ ด้านด้านต่อไปด้านสุดท้ายขอสไลด์แผ่นที่สามนะครับ โครงการบังคับใช้กฎหมายอำนวยความยุติธรรมและบริการประชาชน เจ้าหน้าที่ตำรวจ ทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีประมาณ สองพัน คนเศษ แต่จะมีพนักงานสอบสวนอยู่แค่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ในขณะที่สถานีตำรวจทั่วประเทศมีประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย สถานี ถือว่าสถานีตำรวจเป็นด่านแรกที่สัมผัสกับประชาชน จุดแตกหักอยู่ที่สถานีตำรวจ จะ ควบคุมอาชญากรรมได้หรือไม่ก็อยู่ที่สถานีตำรวจ เพราะฉะนั้น ในส่วนนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งงบประมาณไว้ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านเศษ ก็มีการปรับลดไปถือว่าไม่มากครับ เจ็ด เจ็ดล้านเศษ ซึ่งงบประมาณส่วนที่ตั้งไว้นี่ก็จะเกี่ยวกับ งบให้กับ พนักงานสอบสวนการ สนับสนุนเรื่อง รถ ส่งผู้ต้องหา รถที่ทางให้พนักงานสอบสวนไปผัดผัดฟ้องฝากขังก็ ท้ายที่สุด ตามยุทธศาสตร์ชาติซึ่งกำหนดไว้ว่า ประเทศไทยจะมีความสงบสุข ให้ประชาชนมีความ มั่นใจในชีวิตทรัพย์สินเพิ่มขึ้นมีความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินเพิ่มขึ้น ตามที่กรอบวางไว้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเทศไทยต้องมีความปลอดภัยในระดับหนึ่งในห้าสิบห้าของโลกหากในโอกาสต่อไปถ้าทางสำนักงบประมาณได้รับเป็นข้อสังเกตไว้ก็ ถ้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเสนอตั้งงบประมาณมาก็ขอความกรุณาอย่าอย่าปรับลดครับครับขอบคุณครับ